กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป่าอาสมองสุบอนสู้ครูสู้คนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองสะนี้ป่า บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยแดดออกจากหน่อย โดย ฮะ
โอ้ยปะ น้อง
ไอ้นั่นยังลูกแม่เฮากะเห็ดข้าวต้มตัดพี่น้องเอ้ย
ควรใส่พี่อาจบอก
<laughs>
ที่เบาเพื่อนลูกก็คือ
ยายจืดหาย
เอาก็ยังมาเช้าวันนี้แต่ว่าเห็นอยู่โคตรกินเหยได้เห็นวันละสัก เก็บแน่
สบายดีพี่น้อง
นั่นเห็ดกินหมดแล้วสิเก็บจังไรลูกเอาอย่างเลยเอาไงมันไฟสิใหม่จ้ะละลูก
เฮือนครัวน้อยเดียวพี่น้องบ่มีใครบ่อนนั่ง ยายจืดกับเขาไปนั่งควงไว้อะ
แล้วบอกว่าไฟแตกเจ้าเลย
อ่ะเนยยับออกมาเนย ไผสิแตกเจ้านะ
ยังคือว่าหกกระดักกระโดด เอายัง
น้องนาดกับพัดกับเพรา
ลงวัดเห็ดลงวัด
กะเพราลงวัด
เห็ดพอได้แต่ลงวัดมาแล้ว
ไปได้แต่ลงวัด
ลองเห็ดเมื่อละตอนน้อย
เมื่อนี่เฮ็ดหลายเติบได้แม่เอ้ยเพราะว่าเฮา
ๆบัว
บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ยามมันยามแรกยามเกี่ยวเขาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเลี้ยวไปทางใดก็ต่อเพื่องงาน ต่อเพื่องแข็งอึกกระถึกอยู่พี่น้องเอ้ยลมก็กำลังออกมาเย็นเย็นอากาศหนาวหนาวเลยพี่น้องเอ้ย นั่นยังคือโอ้ยตัวผมสามพื้นสี่พื้นหนาวแห้ง นั่งพิงแดด เราต้องนั่งพิงแดด
สบายดีพี่น้อง
เอาหนาวแห้ง
หนาว
ขั้นถือแดดนะไม้ออกยาวๆได้พี่น้องเลย
เออ ต้มตัดนี่แล้วน้อยหนึ่งนี่
อืม
เห็ดใส่จังหันเลยมาซิมเบิงนางซิมเบิง
น้องพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักแม่ใหญ่จื้นก่อนฉันผักแม่ใหญ่จื้นครับของพ่อใหญ่จ่อยพี่น้องเอ้ย หลังจากเพิ่นปลูกแล้วเป็นอะไรน้อ โอ้พี่น้อง งามเลยได้ อันนี้เป็นผักบัวพี่น้องเอ้ย ผักบัวแม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็เห็นลายนานอยู่เด้ สิเป็นผักบัวผักกาดผักกาดกำลังหวานพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะกำลังหวานเนาะ ผักกาด อันนี้สิเป็นผักเทียม ว่าผักเทียมหน่อยเด้แม่ใหญ่จื้นเพิ่นเอามาปลูกเนาะ สิเป็นผักซีผักหอมเปาะอันนี้กำลังหวานพี่น้องเอ้ย กำลังหวานเต็มสวน มักพริกแล้วก็หัวสิงไข่หัวสิงไข่ก็ปลูกอ้อมเลยพี่น้อง ปลูกอ้อมสวนเลยหัวสิงไข่ อันนี้สิเป็นเป็นหัวผักเป็นอันบักพริกพี่น้องบักพริกกำลังติด บักพริกก็ติดเบิดแล้วพี่น้องเลย เมื่อนี้แม่ยายจืดเพิ่นบ่ได้โฮดเพิ่นโฮดเมื่อวาน เพิ่นบ้ามื้อโฮดพอโฮดคู่มื้อก็ย่านมันอัน อย่ามันอันอันน้ำโพดพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันก็หนาวเนาะ ก็เลยบาโหด นี่จักหน่อย นี่อีกส่วนหนึ่งพี่น้อง นี่จืดอันนี้ส่วนที่ว่าเฮามานิบกับอันเพื่อนตอนก่อนนะ เฮาเป็นคนมานิบเองพี่น้องโอ้นผักกาดก็งามเลยพี่น้อง ใส่แต่ฝุ่นขี้งัวอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่ฝุ่นขี้งัวเพราะว่าฝุ่นขี้งัวเขาก็แก่มาแตนาพอแหละ พองัวเขาก็อยู่คอกอยู่นาเนาะ ผักสวนครัวพี่น้องก็สิมี มีครบทุกอย่าง พอได้พอได้กินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ปลูกขายดอกพอได้กินพอบ่ได้ซื้อเขาเจ้า ว้าผักตะแห่พี่น้องเคยเห็นบ่ผักตะแห่ หมักตะแห่ บ้านเฮาสิเอิ้นหมักตะแห่ นี่ เฮ้ยพี่น้องกำลังเป็น หมากตะแห่ พอมันเป็นหมากมันก็จะเป็นหมากแบบนี้พี่น้อง อันนี้ถือว่ายังหมากยังน้อยพี่น้องนี่ พอมันใหญ่ก็สิเอาไปกินแบบว่าเมียง เมียงหมักตะแห่คือแบบว่า เอาไปกินกับอันตำหัวจิงไข่ ตำหัวคาแบบนั้นพี่น้อง พาพี่น้องรีวิวพี่น้อง รีวิวสวนผัก รีวิวสวนผักไม่ใหญ่จืดบรรยากาศยามเช้าพี่น้องบ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเงียบ ก็สิเงียบ เงียบในจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้คือแบบในเมืองเฮาได้ มันสิเป็นเงียบเงียบ แบบไผก็อยู่เฮือนไผเฮือนมันนะพี่น้อง ถนนหนทางกระโดดก็บ่ค่อยแล่นปานใด <coughs> ตอนยามช่วงเช้า อัดหัวให้มันใหญ่จืดก่อน <coughs> หมักเล่นพี่น้อง หมักเครือเครือ หมักเครือเครือ ป้าผู้พี่น้องผู้ เป็นอยู่ทางล่างพี่กำลังเป็นน้อยๆน้อยๆน้อยๆเต๊ะ อืม อืม อืมน้องเมื่อวานนี่ไปหาสร้างเพิ่น หาสร้างเพิ่น มีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเพิ่นว่าเพิ่นว่าอยู่ซ่องอัน ซ่องน้องนาดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าสนี่น่ะ สนี่น่ะพ่ออยากจูงผู้ชายเขาไปบ่อนนอนว่าซั่น โอ้ยอย่าหาว่าจังซั่นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย คันขนาดนั้นน่ะสนี่ก็คือสิมีผัวเป็นร้อยคนแล้วคันง่ายปานนั้นน่ะ คนเฮาน่ะแม้แต่คำเว้าพี่น้องเอ้ยคนเฮาน่ะบ่แม่นสิเว้าแล้วก็สิไปแบบขนาดนั้น คือไปเมื่อวานนี่เด้อเฮาสิเว้าสู่ฟังเฮาไปเมื่อวานเฮาก็ไปเยี่ยมยายยำไปเยี่ยมยายแมวของบ่าวตายหั่นแหละเอ้ยอุ้ยเนาะ นานๆก็ไปเทื่อหนึ่งเนาะเอาเท้าไปให้เพิ่นกินแล้วก็ไปเบิ่งพ่อน้องบิว พอน้องวิวหวานเขาหน้าแซงว่าเป็นอะไรใกล้สิแล้วละบ่ คืออันขั้นเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเฮือนให้เฮาเลยเนาะ ก็บ่ได้ถือว่าอันไปแล้วจากจูงเพิ่นเขาไปนอนอยู่ห้องจังซั่นจังซี่คือ เอฟ ซี ท่านหนึ่งว่าเนาะแต่ว่า เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นก็มีแต่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเฮาก็ขอขอบคุณหลายๆเนาะแต่ว่าคันไปง่ายขนาดนั้นก็คือสิได้ผัวเป็นร้อยคนแล้วแหละ แต่เฮาก็เลยบ่อยากเว้าหลายพี่น้องเอ้ยก็อย่าเพิ่น ความคิดมันบ่คือกันเนาะ มันคิดหลายแง่มุมคิดบวกคิดลบมันแล้วแต่คนคิด แต่เฮาน่ะคือสิบ่คิดอันลบคนง่ายๆดอก มีแต่คิดบวกให้กำลังใจกันและกัน เพราะว่ามันสิเสียสุขภาพจิตพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งลานทรายพี่น้องเอ้ย
เออ เออ
ลานทรายน้องไอเคียว เป็นจังไดหายอยู่เบิดคืนน่ะเธอ
เออ ให้เบิดคืน
หื
โชว์
เป็นหน่อย แม่จะบ่ได้อยู่ได้นอนเนี่ยเป็นอะไรเดียวนี่
ให้เบิดคืนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้อง
หื
สบายดีปะลุงไงลูก ยกมือยกมือ สบายดีปะลุง
ตาฮิบฮิบนั่น
สบายดีเด้อปะลุงเอ้ย
อยากว้าวพูนโธ่
ถูก
อ๋อนำอ๋อ อ๋อสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นอ๋อเลย
หน่อยกว่าหัวเลย
เป็นยังไงลูกหืม
หมวกนี่ตั้งแต่คลอด
<laughs>
หมวกตัวนี้นะ
เอ
ใส่ขากใส่ดี
อ <laughs>
<laughs> ใส่นอนกลางคืนอีก
ไอคิว
เนาะ
ว่าบักหลาอ้อล่ะลูก
ตั้งแต่ เออ
อ๋ออ๋อ เอ
แนมเบิ่ง
เต
แนมเบิ่งกล้องดู
เกียวเอ้ย เอ้ย อันยังบ่เห็นหง
ยังบ่เห็นหุ่ง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เป็นผู้บ่าวขี้ลาย
ขี้ไล่
บ่าวขี้ลาย บ่าวขี้ลายเอ้ยหน้ากันใหญ่ๆซะอุ้ยพูดพูดพูด พูดยิ้มอีกนะพี่น้อง
เออ
แม่น้องอเนยเพิ่นอ่อมกระดูกพี่น้องอ่อมกระดูกใส่ผัก เมนูกินยำกินยำเช้าพี่น้องอ่อมกระดูกใส่ผักพี่น้องเลย แม่ใหญ่จื้นเพิ่นก็มากินข้าวตากแดดพี่น้องกับน้องต้านแน่
ข้าวน้ำกันเด้อ
น้องต้านน้องนัด
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เพิ่นกินอ่อมกระดูกแล้วก็แจ่ว อ่อมกระดูกกับแจ่วพี่น้องเลย <laughs> อ้าน้องอันนี้คือบอกไปกินสะลูก ฮะกินข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ย บอกกินบ่โอ้ยเฮ็ดอีแม่นะครับบ่สุกก็เสือออกเด้อจากอัน มันจะเป็นยางเลย อืมปูอันมันแซงมันแซงเพิ่นผากมาเมื่อวานนี่ถ้าแม่เพิ่นเอาไปแค้นอยู่คือพี่น้องเอ้ย แค้นไว้ระวังลืมกินเด้อ เออบักบัวเบิดแล้วห้องแสบลายกับเบิดแล้ววะโอ้ยังเหลือแต่ดอกบัว
มันเบิดแล้วลูกมันเบิดแล้วบ่มีแล้ว
อืม อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยจะนั่งกินข้าวตากแดดเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าในเด้อพบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี
เอ็นทูยูมั้ย